เรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่หมูยอกุ้งสุกเอ้ยกุ้งสดนะคะ ผลไม้รวมจ้า จ้ะ เรียบร้อยค่ะ กับเมนูไข่ปลาปูม้านะคะ หอยแครงจ้า จ้ะเรียบร้อยค่ะ กับเมนู นี่จ้ะฉ่ำๆกันไปเลย กับเมนูนะคะ หมึกไข่นะ บวกกั้งสุกกุ้งสุกนะคะแซลมอนค่ะ ผลไม้รวมจ้า ฉ่ำๆกันไปเลย จ้า เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับร้านยำเจ๊หนึ่งนะคะ อยู่ถนนคนเดินอ่าประจวบหรือถนนเลียบชายทะเลนะคะ ร้านเปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ ร้านหยุดทุกวันจันทร์อังคารนะคะ ปักหมุดมาได้เลยค่ะ อยู่ถนนเลียบชายทะเลหันหลังให้กับเทศบาลนะคะ มาเปิดเมนูแรกกันเลยค่ะ กับเมนูกุ้งทูโทนจ้า
เปิดกันด้วยเมนูแรกเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
กับเมนูกุ้งทูโทนเลยจ้า ฉ่ำๆกันเลยนะคะ กุ้งทูโทนนะคะ อืมเป็นตาแซ่บ กับโคตรม่วงนะคะ กุ้งทูโทน จ้ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปจ้า กับเมนูหมึกไข่กุ้งสดหมูยอจ้า ถามเขาสิ มีชื่อลูก
ก็หยิบให้ก็ได้ลูก ได้ป่ะ
เขาว่าไง ใช่ไหมลูก
จดได้เลยจ้ะ
จ้ะจดได้เลยจ้ะ
น้องฟิลดูพี่หน่อยลูกเร็ว
เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่หมูยอกุ้งสุเอ้ยกุ้งสดนะคะผลไม้รวมจ้า วันนี้มียำกระท้อนด้วยนะจ๊ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า มาดูยำกระท้อนเพียวๆนะคะ
กระท้อนปลาร้า
ใช่ไม่ใส่อะไรเลยแต่นัวๆนะ มันก็แซ่บอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะกระท้อนนะ เอาไปแช่ตู้เย็นหน่อยเนาะพูดแล้วน้ำยาใหญ่
กระท้อนต้องเอาไว้ค้างคืนใช่หนึ่งอ่ะแช่เย็นไว้นะ
ใช่
ให้เข้าเนื้อ
ยิ่งนัว กินแล้วจะนัวมากแซ่บมาก แค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยไปแช่ตู้เย็นก็อร่อยแล้ว เนื้อเยอะมาก ลูกหนึ่งเต็มกล่องเลย จดได้เลยนะคะ
น้องฟุกไปดูหน่อยลูก
น้องติดคิวให้แม่หน่อยเร็ว
ไปคิวไว้แป๊บนึงลูก
นี่ฉ่ำๆเลยให้น้ำเยอะๆเลย มันต้องท่วมอ่ะมันถึงจะอร่อย จ้าเรียบร้อยค่ะ จะรอเลยก็ได้นะคะมาต่ออันนี้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวเจ๊ก็โทรตามอีก <laughs> ยังไม่ไปถึงไหนเลยเจ๊โทรตามแล้ว เมนูต่อไปจากกับเมนูกับผลไม้รวมหอยแครงกุ้งสดนะคะบวกแซลมอน กุ้งสดนะคะตัวใหญ่วันนี้เราจะตัดครึ่งให้หน่อยนะคะเพื่อจะ ได้นัวกับน้ำยำนิดนึงนะคะ
ไม่เบื่อเหรอแม่ ไม่เบื่อเหรอ
อันนี้คือเต็มที่
อ๋อ
กลับมาแล้ว
กินทุกอาทิตย์เลย
เดี๋ยวมาเอา อันนี้ของของแพร
เผ็ดเผ็ดน้อยป่ะเผ็ดน้อยป่ะ
เผ็ดน้อยเหมือนกัน แต่ของแพรเอาแค่มะม่วงกับข้าวโพดนะ
จ้ะผลไม้ไม่เอาอะไรนะเอาม่วงกับโพดโอเค
ใช่เอามะม่วงข้าวโพด
อืมมันต้องหล่นให้ได้เนาะ เสียดาย
นี่จะเอาให้ได้วันละสองคลิปไงจะได้ไม่ทิ้งห่าง YouTube อันห้าวันฝ่าจะได้ลงอ่ะ เอาวันละสองคลิป แต่ช้าผลไม้เพราะเราไม่ได้ทำไว้นะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ เราจะทำสดเลย นี่ฉ่ำๆเลย แค่กุ้งกับหอยแครงนะเนี่ย ป้าสั่งแล้วเหรอ
ยังเลย กล่องเดียวใช่ไหม
สองกล่องก็ได้ สองก็ได้
อะไรอ่ะ
ขนุน เดี๋ยวไอ้ฟิวมันก็แย่งกิน เออ จ้ะ เรียบร้อยค่ะ กับเมนูม่อนกุ้งสุกหอยแครงนะคะ ผลไม้รวมจ้า
กับแซลมอนเด้งๆให้ดูหน่อย
ใช่จ้ะ เด้งๆ เมลอน เมลอนเลย <laughs> จ้า เรียบร้อยค่ะ
น้ำตาลเลยนะ
<laughs>
นี่นะ
เนี่ยบางคนสั่งเจ๊อย่างนี้แหละ ไม่หวานเลย อ่ะเจ๊ไม่ใส่น้ำตาลกลับมาเจ๊เพิ่มน้ำตาลให้หนูหน่อย
ไม่หวานเลย
<laughs> ไม่ไหวแล้วมันเปรี้ยวเค็มเผ็ด
นี่ยำอะไรจ๊ะเนี่ย
อันนี้ยำหมึกไข่จ้ะ หวานน้อย
ตอนนี้ก็หมดเมื่อนั้นก็หมดแล้วนะ ไม่มีแล้ว
นี่ครับ
ได้มาน้อย
ไม่ต้องแลกเหรียญนะ ไม่ต้องแลกเหรียญ แม่ไม่มีเหรียญจะทอน
ใครใส่แข็งให้หนูด้วยนะคะ
เพิ่มเหรอ แล้วจะเป็นหมึกไข่หอยแครงค่ะ
จดได้เลยจ้า เป็นหมึกไข่หอยแครง
ค่ะ จ้ะ เรียบร้อยค่ะ
นิ่งๆหน่อย
นิ่งๆ หรือเด้งๆ <laughs> เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้ะ สองร้อยห้าสิบค่ะลูกเมนูต่อไปจากกับเมนูกุ้งสดนะคะ นี่ตัวใหญ่เราก็จะตัดให้นะคะ เพื่อในการทานง่าย แล้วก็เข้าน้ำยำง่ายนะจ๊ะ ก็จะเป็นแซลมอนกุ้งสดโพดม่วงนะคะ อันนี้ไม่รา จ้ะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูแซลมอนกุ้งสดนะคะโพดม่วงจ้า เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ
จ้า
วางไว้วางเก้าอี้ก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยนั่ง ได้หมดอ่ะ ม่อนกุ้งสดกุ้งสุกอย่างนี้ก็ได้นะรวมๆกัน เป็นกุ้งทูโทนบวกม่อนก็ได้ กุ้งทูโทนใส่อะไรอ่ะ กุ้งทูโทนครูใส่อะไร ข้าวโพดเหมือนกันเหรอของหนูเหรอ เราจะไปแบ่งให้คนที่บ้านกินเปล่า ไม่ให้กินแล้วมันเตะเอานะ <laughs> เขาไม่ค่อยคนคนที่บ้านไม่กินใช่ไหม เออ อ๋อนะคนนั้นเนี่ย เออ ไม่เห็นนาน ฝาแฝดครูป่ะ <laughs> ไปยืนใกล้กันที่ฝาแฝด <laughs> นี่ ใครกินกั้งกับกุ้งเนี่ย อ๋อ ใหญ่ไปเปล่า <laughs> แต่เรียบร้อยค่ะ กับเมนูกั้งกุ้งสุกกุ้งสดค่ะ กั้งสุกกุ้งสดจ้า เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้ะ มาเจอกับ
เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปเจ๊หนึ่ง
กับเมนูกุ้งสดกุ้งสุกนะครับ บวกแซลมอนกระท้อนพิเศษจ้า
สีพริกนี่น่ากลัวนะ มีคนบอกว่าพริกเราไม่ไม่เผ็ดหรอกดูจากสีแล้ว
ไม่เผ็ด อ่า
ต้องมาลองด้วยตัวเองอะเจ๊หนึ่ง
ใช่จ้ะ
สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่เขาอยากรู้ว่าเจ๊หนึ่งใช้กระท้อนพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่ามียีราค่ะ แล้วก็ ทองกำมะหยี่ แต่อันที่สับอยู่นี่เป็นยีรานะคะ เนื้อเปลือกมันจะเยอะค่ะ เนื้อฝันเยอะเนื้อเม็ด เพราะเรายำเราจะเน้นเนื้อเปลือก เวลายำเราจะทานเนื้อเปลือกมากกว่า แล้วก็ไม่ฝาดด้วยนะคะ ความเปรี้ยวนิดหน่อยนะ พอเข้ากับน้ำยำกำลังดี ถ้าเป็นทองกำมะหยี่เนื้อมันจะนุ่มมากค่ะเนื้อเปลือก แล้วก็ความเปรี้ยวก็น้อยค่ะ
เนื้อนุ่มเนี่ย
มันไม่มีความฝาด
คือเข้ากับน้ำยำง่ายนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครอยากอร่อยก็แช่เย็นไว้หนึ่งคืนนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ยำกระท้อนนะครับ
มันก็เหมือนกระท้อนทรงเครื่องแหละค่ะ
ใช่
บางคนบางท่านนี่ก็ทานแต่ยำกระท้อนนะ
ลองดูนะซื้อซื้อยำกระท้อนเจ๊หนึ่งไปแล้วไปแช่ไว้หนึ่งคืน
แน่นเลยกระท้อนอย่างเดียวก็แน่นแล้ว
โอ้โห บวกแซลมอนด้วยเหรอเจ๊หนึ่ง
ใช่จ้ะ
ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ <laughs> นึกว่าวันนี้จะไม่ได้ขายเลยเจ๊หนึ่ง
ฝนตก นี่
โอ้
เรียบร้อยค่ะ
ค่อยๆหน่อยเจ๊หนึ่ง กับยำ
กระท้อนกุ้งทูโทนบวกแซลมอนจ้ากระท้อนนี่พิเศษสองลูกนะคะ
ออนไลน์ก็สั่งตามกันได้นะครับถ้าใครสั่งไม่ถูกก็ถามเจ๊หนึ่งได้ว่ายำอะไรนะครับ
จ้ะ
แต่เราดูตามวัตถุดิบแล้วก็สั่งตามวัตถุดิบได้เลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ
ประมาณ สามสี่ปีแล้วค่ะ
ของเจ๊น้องจ้ะเมนูต่อไปจ้ะกับเมนูปูม้าสดนะคะบวกไข่แครงแล้วก็บวกไข่ปลาจ้า
สีได้นะเจ๊หนึ่ง
สีแจ่มมากปลาร้า รับของด้านขวามือหนูเลยค่ะใครก็ได้ขึ้นมาคนหนึ่ง
ยืนหนีพี่หน่อยลูก เข้ามาให้พี่
ยอดสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า ทานกี่คนคะสองคน มีห้ามีแบงค์ห้าร้อยอยู่พี่เจ๊มีไหม
เกี่ยวจ่ายค่า
มีปะไม่มีเดี๋ยวเอาที่หนู
เพราะเมื่อกี้เจ๊จ่ายค่าที่ไปไง
จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่ปลาปูม้านะคะหอยแครงจ้า จ้ะเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้ะ กับเมนูสามไข่นะคะ มีไข่แมงดาค่ะ ไข่ปลา ต่อด้วยไข่ปูจ้ะ เรียบร้อยกับเมนูสามไข่ยอดฮิตของร้านนะคะ เป็นเมนูมาตรฐานร้านเลยค่ะ สามไข่ ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาจ้ะ นี่เลย เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า ปุ๊กอ่ะ กับเมนูหมึกไข่นะคะ บวกกุ้งสุกบวกกั้งสุกนะคะ ผลไม้รวมนะคะ หมึกไข่ แล้วก็มีแอดด้วยแซลมอนเพิ่มนะคะ ผลไม้รวม จะยี่สิบเจ็ดแล้ว แป๊บนึงครับ
มาด้านหลังได้เลยจ้ะ น้องดูคิวตามมารับของลูก
สี่ไข่ เอ้ย สามไข่อะเหรอ สี่ร้อยห้าสิบ จ้ะ กับเมนู นี่จ้ะฉ่ำๆกันไปเลย กับเมนูนะคะ หมึกไข่นะบวกกั้งสุกกุ้งสุกนะคะแซลมอนค่ะผลไม้รวมจ้า ฉ่ำๆกันไปเลย จ้า เรียบร้อยค่ะ จ้ะ
อันนั้นไม่เข้าอันนั้นไม่เข้าช้า
เมนูต่อไปจ้ะ
ใช่ช้าดูไม่ได้แล้ว ช้า
ให้เข้าดูใน statement
เรียบร้อยจ้ะ ไม่วางตรงเขียงเลย หม้อแบบนี้หรือว่า เมนูต่อไปนะจ๊ะ
กับเมนูไข่ปลานะคะ จ้า
ใช่ครับนั่นแหละส่วนพี่ดูเมนูด้านหน้าแล้วก็บวกสีแดงเลย
จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่ปลานะคะผักรวมจ้า
ไข่ปลาริวกิวหรือไข่ปลาเรียวเซียวเรียกได้สองชื่อเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เมนู
อย่างเซตนี้ก็อยู่ที่
สองร้อยบาทจ้า
สองร้อยบาทนะครับ
จ้ะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ
จ้า
เรามาปิดกันด้วยแซลมอนชุดเล็กนะคะ เปรี้ยวไปไหมเนาะอันนี้ชิมก่อน นะน้ำมะนาวไปนิดนึง สามชุด กับเมนูแซลมอนนะคะ
ชุดเล็ก
เจ๊หนึ่งก็ฝากไว้สำหรับท้ายคลิปนะคะสำหรับ on tour นะคะสถานนครปฐมเซ็นทรัลศาลายานะคะ เจอกันแน่สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ แล้วก็สำหรับ ออนไลน์ก็สามารถจัดสั่งกันได้ตลอดทุกอาทิตย์นะคะทักถามหาคิวได้ค่ะ เน้นพร้อมนะคะทักได้เลยค่ะ
ไม่พร้อมเราก็แจ้งได้
ใช่ค่ะ อย่างเงียบหายนะ <laughs> ไม่พร้อมหรือไม่สะดวกนู่นนี่นั่นนะคะเจ๊หนึ่งอาจจะมีบวกค่าลังโฟมนะคะค่าจัดส่งค่าน้ำแข็งนะคะลังโฟมเราจะให้ลูกค้าไปเลยหนึ่งใบนะคะ เพื่อกันของเสียเราจะยกให้ลูกค้าเลยเราจะไม่ได้ยืมทางอินเตอร์ขนส่งนะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
จ้า
แล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ เหลืออีกชุดหนึ่ง ได้กระปุกเล็กไม่ได้สามกระปุก กระปุกมันเล็กไม่ได้ไม่เป็นไร
กูไปนั่งข้างโน้นใหญ่ใส่หลายหลาย ห้องน้ำ